มันก็คุ้มแหละเอาตรงๆคือมันคุ้มมาชิ้นต่อมานี่แหละที่ผมต้องการโอ้โห ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง isunfunny สำหรับวันนี้ก็มาอยู่กันที่ ไอ ดี แจ้งเกิดของผมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี ที่ผมดองไว้นั่นเองแล้วก็แผนในอนาคตของ ไอ ดี นี้ของผมก็มีค่อนข้างที่เยอะเลยไม่ว่าจะเล่นเป็น ไอ ดี ป้ายเหลืองหรือว่าเป็น ไอ ดี แบบอื่นๆผมก็ยังคิดคอนเทนต์ไว้อยู่นะผมสำหรับ ไอ ดี นี้แต่ว่าวันนี้นะผมหลายคนก็คงจะสังเกตเห็นรูบี้ของ ไอ ดี ป้ายเหลืองของผมมีตั้ง หนึ่งพัน รูบี้กันเลยบอกเลยว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่จะมาแจ้งเกิด ไอ ดี ของผมนั่นเองอะตามชื่อ ไอ ดี เลยนะผมก็เป็น ไอ ดี แจ้งเกิดนั่นเองผมก็เลยตัดสินใจว่าจะมาเปิดกาชาเกียร์ตู้เพิ่มโอกาสเกียร์แปดดาวแล้วก็เป็นตู้เพิ่มโอกาสรวมด้วยและอีกอย่างหนึ่งที่ผมต้องการมากที่สุดในเดือนนี้ก็จะเปิดตามล่าตัวโคลโบคู่เทพทั้งด้านของโคโนซึบะสองตัวที่เป็นตัวของอัควาแล้วก็เป็นตัวของเมกุมินนั่นเองเดี๋ยวก่อนที่เราจะมาลุ้นเรนเจอร์กันเราต้องไปลุ้นเกียร์กันก่อนเนื่องจากว่าเกียร์เป็นอะไรที่สำคัญมากๆเพราะว่าเรนเจอร์ของผมก็มีเรนเจอร์ที่พอใช้อยู่แล้วถึงสองตัวก็เป็นอันเบโดกับตัวของซีวะนั่นเองเดี๋ยวเราจะมาลุ้นเกียร์เลยว่าผมจะได้เกียร์แปดดาวกับเขาหรือเปล่าหรือว่าผมจะ fail ถ้าผมได้ถุงเท้าคริสต์มาสบอกเลยว่าผมใส่ให้อันเบโดแน่นอนแต่ถ้าผมได้เกียร์โดแน่นอนอย่างเกียร์ธนูก็ยังใส่ให้อันเบโดอยู่ดีนะผมมาเดี๋ยวก็มาลุ้นมาเดี๋ยวก็มาลุ้นกันที่สองร้อยรูบี้แรกกันเลยว่าผมจะได้ทางด้านของเกียร์คริสต์มาสหรือเปล่าผมตอนนี้คือลิ้นพันกันหมดแล้วเพราะว่ารูบี้ของผมมีถึง หนึ่งพัน รูบี้ผมเก็บมาระยะหนึ่งผมคือเล่นตั้งแต่เช้าเลยสำหรับอ่ะตรงนี้ก็ถือว่าเล่นเอาการเหมือนกันสำหรับการฟาร์มรูบี้ ไอ ดี ป้ายเหลืองผมมาชิ้นแรกเป็นไม้คทาชิ้นนี้ใช้ได้เพราะว่าให้ลด cooldown เรนเจอร์มาถึง หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ กันเลยเดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อว่าผมจะได้เกียร์คริสต์มาสแปดดาวหรือเปล่าโอ้โหได้เป็นบูมเมอแรงสายฟ้าผมอ่ะเห็นหลายคนบ่นกันมาว่าตู้เพิ่มโอกาสเกียร์แปดดาวมันลดโอกาสทางด้านของห้าดาวกับหกดาวไปเยอะมากๆอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาลดอย่างที่คนดูอ่ะคอมเมนต์มาหรือเปล่าแต่ที่รู้ๆคือโอ้โหชุดซันต้ามาแล้ว ชุดนี้ถือว่าได้อยู่แต่ว่าก็ยังเป็นชุดที่ผมมองว่ายังไม่ค่อยดีนะผมสำหรับ ไอ ดี ที่ผมจะเล่นเป็นป้ายเหลืองผมต้องใช้เป็นเกียร์ลดแร่เท่านั้นมาโอ้โหไม้คทาหัวนกแก้วถ้ารอบนี้ผมได้หนึ่งชิ้นผมบอกเลยว่ามี fail แน่นอนนะในรอบนี้ขออีกสักชิ้นลูกแก้ว อ วี จี มาทำไมโอ้โหลูกแก้วหกดาว อ่านี่เป็นลูกแก้วห้าดาวถูกมาผมคิดไปถึงลูกแก้วหกดาวเลยมาชิ้นถัดไปโอ้โหได้เป็นคาถาราชินีซัลลี่แต่ว่าค่าพลังชีวิตให้มาสูง ก็ถือว่าสูงอยู่แต่ก็ไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่อ่ะส่วนตัวผมมองว่าเอาไว้ใช้ได้เหมือนกันชิ้นต่อมาหมดแล้วโอ้โหรอบนี้คือได้เกียร์คริสต์มาสแค่ชิ้นเดียวจริงๆเดี๋ยวผมลองไปเปิดตู้ล่างดูเผื่อจะแบบ rate แตกครับผมเพราะว่าตอนที่มาใหม่ๆตู้ล่างคือผมเปิดทีนึงคือมา ห้าหก ชิ้นเลยครับผมไม่รู้ว่า รอบนี้จะได้เหมือนตอนที่มาแรกๆหรือเปล่าอ่ะช่วงแรกๆของเกียร์คริสต์มาสผมมักจะได้ของดีๆนั่นเองใครที่แบบอ่ะรอเกียร์ใหม่หรือว่าเป็นอะไรผมแนะนำว่าให้ดูตอนที่หลายๆคนเปิดผมถ้าช่วงไหนที่อ่ะหลายคนคอมเมนต์ไปทางแนวเดียวกันว่าเปิดได้เยอะมากๆอ่ะช่วงนั้นก็ควรต้องเปิดแต่ว่าช่วงไหนที่หลายคนคอมเมนต์มาว่า เปิดไม่ค่อยได้เลยบางคนก็บอกว่าเปิดได้อ่ะช่วงนั้นผมแนะนำว่าให้กักรูบี้ไว้ก่อนเอาไว้เปิดช่วงที่ rate มันแตกจริงๆดีกว่านะผมมาชิ้นถัดไปโอ้โหหมวกปีกเมฆ หรือว่าผมเปิดทั้งสองตู้ rate มันจะเท่ากันโอ้โหได้อันนี้ได้อยู่ได้เป็นคาถาคริสต์มาส ไอ ดี ป้ายเหลืองของผมนะผมอ่ะก่อนที่ผมจะมาเปิด หนึ่งพัน รูบี้ ไอ ดี นี้มีคาถาคริสต์มาสห้าดาวอยู่แล้วหนึ่งชิ้นนะผมแล้วก็ผมก็ได้ทำการปั้นเป็นหกดาวแล้วแหละสำหรับเกียร์ชิ้นนั้นชิ้นนี้ก็ถือว่าดีเหมือนกันเดี๋ยวค่อยเอาไปสลับทีหลังแล้วกันชิ้นต่อมาได้เป็นผ้าคลุมยามค่ำอันนี้ไม่ค่อยดีแล้วเริ่มรู้สึกทำแม่งทำแม่งยังไงไม่รู้สำหรับตู้ล่าง โอ้โหน่าจะรู้สึกจริงๆนะผมอ่ะผมตัดสินใจผิดจริงๆที่มาเปิดตู้ล่างเดี๋ยวก็โยกไปเปิดตู้บนดีกว่าเนื่องจากว่า ในเมื่อมันเพิ่มโอกาสเกียร์แปดดาวมันก็ควรต้องได้เกียร์แปดดาวนะผมสำหรับตู้เพิ่มโอกาสในรอบนี้มาเดี๋ยวก็มาลุ้นกันว่า ไอ ดี แจ้งเกิดของผมจะแจ้งเกิดหรือว่าจะแจ้งดับกันแน่นะผมมาตอนนี้อยู่ที่การเปิดกาชาในรอบนี้แล้วแต่ว่าเปิดมาอันแรกก็เป็นทวนอสรพิษเตียวหุยแบบนี้น่าจะแจ้งดับแน่นอนนะผม ไอ ดี นี้คือน่าจะได้ปั้นต่อหรือว่าพอแค่นี้โอ้โหชุดซันต้ามีอีกแล้วแถมค่าก็ยังแบบเท่าเดิมอีกด้วยนะผมสำหรับค่าพลังชีวิต ถามว่ามันสูงไหมมันก็สูงแหละแต่ว่าผมมองว่ามันมีอะไรที่ดีกว่านี้เอามาแทนได้โอ้โหบูมเมอแรง อันนี้ใส่ตัวบินได้อยู่ผมอ่ะพอถูๆไถๆได้อยู่ขอคริสต์มาสเยอะๆหน่อยขอกระดิ่งแบบสักสิบชิ้นนะได้ไหมรอบนี้กระดิ่งโอ้โหเสื้อโค้ทมาอีกแล้วเสื้อโค้ทมาทำไมรอบนี้ได้ชิ้นเดียวคือผมงอนตัวเกมแน่นอนผมอ่ะหลายคนก็คงจะรอดูช่วงนี้ของผมอยู่เนื่องจากว่าช่วงแรกๆของผมมันดวงดีมากๆช่วงนี้ก็อาจจะเป็นช่วงที่หลายคนน่าจะพึงพอใจผมเพราะว่าดวงของผมหมดแล้วนั่นเองโอ้โหตามนั้นเลยดวงน่าจะหมดจริงๆผมก็ได้เป็นถุงมือแห่งความมืดมาอีกแล้วรอบนี้ก็หมดแล้วผมเหลืออีกสี่ร้อยรูบี้ผมขอใช้สูตรหน่อยละกันก็จะเป็นสูตรยกเลิกผมอ่ะยกเลิกตาม ไอ ดี นั่นเองก็ ผมก็จะยกเลิกไปเรื่อยๆจนกว่าผมจะเผลอกดตกลงแบบนี้ผมมาเป็นช่วงเผลอของตัวเกมนั่นเองมาลุ้นกันว่าผมจะได้ไหมมารอบนี้ขอให้ได้เกียร์แปดดาวสักชิ้นเจ็ดดาวก็ได้โอ้แวนปีกนี่ แวนปีกเมฆมาอันแรกคือผมจะเอามาใส่ตรงไหนอะเอามาใส่อันเบโดก็ไม่ได้อันนี้ ชิ้นต่อมาโอ้โหมาอีกแล้วตั้งแต่ตะกี้ที่ตัวเกมได้ฟังผมบ่นไปเขาก็ให้เสื้อโค้ทมาค่อนข้างที่เยอะมากๆผมว่าหน้าหนาวปีนี้ผมคงไม่หนาวแล้วผมได้เสื้อซันต้ามาตั้งสามชุดแล้วผมบอกเลยว่าใส่ซ้อนกันสามผืนนี่แบบโอ้โหน่าจะอุ่นจริงๆผมนะค่าพลังชีวิตให้มาถึงเจ็ดสิบเปอร์แต่ว่า เจ็ดสิบเปอร์ตรงนี้ผมก็มองว่ามันก็มันก็คุ้มแหละเอาตรงๆคือมันคุ้มมาชิ้นต่อมานี่แหละที่ผมต้องการโอ้โหได้เป็นอาคาถาวิเศษคริสต์มาสผมแถมค่าพลังโจมตีกายกับค่าพลังชีวิตก็ให้มาสูงมากๆอีกอย่างหนึ่งค่าต้าน skill ก็สูงอีกบอกเลยว่าชิ้นนี้ใช้งานดีแต่ว่า ลืมอะไรไปหรือเปล่ามันเป็นตู้เพิ่มโอกาสเกียร์แปดดาวแต่ออกหกดาวค่าสูงแบบนี้ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วโอ้โหอันนี้ยิ่งกว่าเกียร์คริสต์มาสอีกคือเกียร์เข็มกัดราชินีซัลลี่เกียร์ชิ้นนี้ดีมากๆผมบอกเลยว่าดีแบบดีสุดๆไปเลยดีจนผมอยากจะเอาไปย่อยทิ้งยกบอกตรงเลยว่าชิ้นนี้มันออกจนน่ารังเกียจมากๆน่าจะหมดแล้วไหมโอ้โหตามมาหลอกหลอนผมอีกแล้วสำหรับเสื้อโค้ทแห่งความมืด อ่ะก็ตามนั้นเลยผมรอบนี้คือถือว่าผลประกอบการ มันก็หยุ่นหยวนได้อยู่แหละมาสองร้อยรูบี้สุดท้ายกับ ไอ ดี แจ้งเกิดจะแจ้งเกิดหรือแจ้งดับก็อยู่กันที่สองร้อยรูบี้นี้แหละถ้าผมแจ้งเกิดเดี๋ยวผมไปรอที่แบบป้ายรถเมล์เลยผมตอนนี้มาโอ้โหได้เป็นคาถาคริสต์มาสห้าดาวอันนี้ได้ผมแต่ว่าตั้งแต่ที่ผมเปิดมาผมยังไม่ได้กระดิ่งเลยสักชิ้นขอให้ผมชื่นใจหน่อยได้ไหมสักชิ้นหนึ่งก็ยังดีมาโอ้โหเสื้อโค้ทตอนนี้ได้มาสี่ตัวแล้วผมคือแบบใส่กันยาวๆเลยแถมค่าพลังโจมตีกายก็ให้มาต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากๆที่แปดเปอร์โอ้โหมันน้อยเกินไป โอ้โหไม้คาถาอันนี้ถือว่าได้แต่ว่าค่าพลังเวทมันน้อยไปนิดนึงมาโอ้โหปืนแพเนตไม่เอาผมต้องการเกียร์กระดิ่งเอากระดิ่งเงินก็ได้ห้าดาวอะหกดาวก็ยังดีมาโอ้โหเสื้อโค้ทมาอีกแล้วโอ้โหอะไรกับเสื้อไม่เสื้อโค้ทก็เป็นเสื้อซันต้าสองอย่างนี้มันมาให้ผมเยอะมากผมมาก็รอบนี้ก็ถือว่ายวนๆได้อยู่มา โอ้โหได้เป็นคาถาตะกี้ผมเพิ่งชมไปว่ามันดีแต่ ก็ไม่ควรจะออกเยอะขนาดนี้เอากระดิ่งให้ผมหน่อยได้ไหมไอดีนี้ต้องการกระดิ่งโอ้โหหมดแล้ว เฮ้ยผลสรุปที่ได้คือโอ้โห น่าจะตามนั้นเลยผม โอ้โหเฟลอยู่ประมาณนึงแต่ก็ มาขอเมกุมินไม่ก็อาควาสองตัวก็ได้มา ขอให้ได้สักตัวหนึ่งมาไอดีแจ้งเกิดของผมต้องเกิดแล้วแหละเพราะว่าผมได้เกียร์คริสต์มาสช่องหน้ามาเยอะแล้วก็ช่องกลางมาเยอะเหมือนกันแต่ว่าก็ยังขาดทางด้านของช่องท้ายเดี๋ยวผมน่าจะต้องฟาร์ม ไอ ดี นี้ไปยาวๆแล้วก็เก็บรูบี้มาเปิดกันต่อน่าจะมีให้เห็นกันอีกแต่ว่า ผมไม่อยากให้เกินป้ายเหลืองผมเพราะว่าผมขี้เกียจหารูบี้นั่นเองมาตัวแรกเป็นกุ๊กไก่ตัวนี้เดี๋ยวผมเอาไปตะลุย พี วี พี บอกก็เลยว่าผมมีสูตรดัน พี วี พี ได้แบบรวดเร็วมากๆบอกเลยว่าสูตรนี้ใช้ยันหลีกทองได้เลยนะผมสำหรับไอดีมือใหม่มาโอ้โหฮันฮันมาอีกแล้วมาสามสิบตัวสุดท้ายขอให้ได้มีกูมินไม่ก็อาควาสองตัวนี้ขอให้ได้ในโคลโบรอบนี้และอีกอย่างหนึ่งตู้เพิ่มโอกาสตัวบินตัวใหม่อันนี้ผมยังไม่เปิดเลยนะผมผมรู้สึกว่า เท่าที่ผมใช้การมาผมรู้สึกว่ามันดีแหละมันตีป้อมหนักมากๆแต่ติดอย่างเดียวคือมันแบบ มันโดน skill ง่ายไปหน่อยผมอันนี้คือส่วนตัวผมเอาไปทดสอบมาผมรู้สึกว่ามันโดน skill แบบทีนึงมันก็ไปแล้วผมไม่ว่าจะโดนสะเก็ดหรือว่าอะไรมันก็ปิวแล้วผมมันร่วงง่ายมากๆโอ้โหมันจะไม่ออกให้ผมเลยหรือสำหรับตู้นี้ ขอให้ได้หน่อยได้ไหมขอตัวของอาควาไม่ก็มีกูมินผมสองตัวนี้อยากได้มากๆมา ขอให้ได้หน่อยเถอะ ไอ ดี แจ้งเกิดของผมจะได้เกิดไหมเนี่ย ไอ ดี นี้อนาคตผมอาจจะเอาไปแจกคนดูก็ได้เนื่องจากว่าผมเป็น ไอ ดี ดองไว้นั่นเองแล้วก็ ไอ ดี ที่ผมดองไว้ไม่ใช่ว่าไก่กาผมบอกเลยว่าแต่ละ ไอ ดี ที่ผมดองไว้มันมีจุดขายของมันผมอย่างเช่น ไอ ดี นี้ก็จะมีโคลาโบตัวเก่าค่อนข้างที่เยอะแล้วก็มีตัวติดเบต้าด้วยแล้วก็มูลค่าของ ไอ ดี นี้แน่นอนว่าต้องสูงแน่นอนผมอ่ะก็แต่ถ้าผมเปิดได้แบบนี้จากมูลค่าหลักร้อยจะเหลือแค่หลักสิบไม่ก็หลักหน่วยผมมาไม่รู้ว่า ไอ ดี หลักร้อยของผมจะเหลือแค่หลักหน่วยหรือเปล่าก็มาลุ้นกันที่สิบตัวสุดท้ายขอให้ได้โอ้โหพเนจรอีกแล้วห้าตัวสุดท้ายคมๆไม่ได้ก็ต้องไปนั่งจมกับกองเกลือนะผมอ่ะก็คำนี้ก็คงจะใช้กันได้แหละสำหรับ เปิดไม่ได้ก็ไปนอนจมกับกองเกลือมาเกลือตอนนี้คือผมแบบผมแล้วผมแถมยังไม่พอผมมีเสื้อโค้ทที่แบบใส่เอาไว้กันเกลือด้วยผมมาก็มาลุ้นที่กบละกันกบถ้าเกลืออีกผมก็ไม่รู้จะเอาคำไหนมาพูดแล้วผมขอกบแดงกันเนื่องจากว่าผมจะเอาไปปั้นตัวบินแล้วก็เอาไปดันลีกเก็บรูบี้แล้วก็มาเปิดกันต่อน่าจะเปิดช่วงประมาณไปปลายเดือนผมน่าจะมีรูบี้ในการเปิดอยู่แหละสักประมาณสี่ห้าร้อยผมมาตัวแรกได้เป็นอุลตร้าลิวนาเจ็ดดาวอันนี้เอาไปย่อยเถอะโอ้โหอันนี้ก็เพิ่งบอกไปว่าย่อย อ่าอันนี้ได้อยู่ผมจะเอาไปปั้นตัวของอันเบโตโอ้โหเอาไปย่อยทิ้งมา อันนี้ได้มา โอ้โหถือว่าดีแหละกบแดงมาถึงขนาดนี้น่าจะคุ้มค่ากับการเปิดกาชาในรอบนี้เปิดไปทั้งหมด หนึ่งพัน รูบี้เดี๋ยวเราไปดูผลประกอบการแล้วกันแต่ว่าตัวของอันเบโดมีอยู่แล้วหนึ่งชิ้นผมอันนี้ผมได้มาจากการอ่าเปิดสเปะสปะนั่นเองเอาง่ายๆคือเปิดทีละสี่สิบรูบี้นั่นแหละคือผมมีเท่าไหร่ผมใส่หมดเลยผมอ่าผลประกอบการที่ได้เดี๋ยวเรามานับกันว่า หนึ่งพัน รูบี้ของเราใน ไอ ดี แจ้งเกิดเราได้อะไรกันบ้างมาไม่นับชิ้นนี้ผมอ่ะย้ำว่าไม่นับชิ้นที่ใช้งานอยู่อ่ะก็จะได้ช่องหน้ามาอยู่ที่สองชิ้นอ่ะนับคาราแซลลี่อีกชิ้นละกันสาม สี่ ห้าได้ทั้งหมดห้าชิ้นผมสำหรับเกียร์อาวุธส่วนเกียร์ป้องกันบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ได้เยอะมากผมแทบจะหลอนเลยนะผมอ่ะไม่ได้สี่มาถึงห้าโอ้โหผมนึกว่าตะกี้ได้มาแค่สี่ชุดที่ไหนได้ มาตั้งห้าชุดนะผมแถมยังไม่พอได้เสื้อโค้ทไอ้ดำๆนี่มาอีกโอ้โหสองชุดบอกเลยว่าโอ้โหเป็นอะไรที่มันมีแต่เสื้อนะผมแทบจะใส่ซ้อนกันได้เป็นอาทิตย์เลยแหละสำหรับเสื้อตรงนี้ ก็สำหรับผลประกอบการ ไอ ดี นี้นะผมผมก็มองว่าคุ้มค่ามากๆแล้วนะผมอ่ะก็สำหรับใครที่รอติดตามซีรีส์นี้อยู่ก็อย่าลืมติดตามกันได้นะผมอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะผมอ่ะเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ